ไอ้เพชร ไปวิ่งเนาะ
อืม โดย
แล้วเขาก็ขออวยพรให้ เบิด ทั้งผู้ใหญ่และก็ทั้งไอ้วิ่งกับไอ้เพชร
โดย
ขออวยพรให้สุขภาพเข้มแข็ง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังที่
โดย
ไปก็แบบนั้นแล้ว
ปรารถนา
อืม
เพื่อสิเมียนก็เฮือนก็ยังไม่ตอกอ่ะ
โดยคอยไว้
ให้ไปโดนมาไป เอาคนไปเฮือนหลังน่ะหมด
อืมเด็กน้อยบ่ฮู้เนาะรักษาเอา
เฮาก็บ่เอา ยังบ่ได้กินหยังเลยอ่ะ
บ่ได้กินหยังบ่ ใช่ว่ากินข้าวเลย
ลูกไปก็ลูกมันกินอยู่เขาแต่ว่ามันเคยกินอันนั้นแหละ
มันเมื่อยบ่
เมื่อย
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้องตอนนี้กะอยู่เฮือนแม่ตู้นางเพิ่นเนาะหลังจากที่ว่า แขกคนเมื่อเบิดแล้วเนาะเฮากะสิมาเบิ่งถ้วยเบิ่งบวงเฮาแล้วกะ มาถามมาลมนำแม่ตู้นางเพิ่นน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยกับไอ้สร้างเพิ่นเนาะยังบ่ทันกลับอยู่เฮากะสิถาเก็บถ้วยบวงเมื่อทั้งผู้วงกับสาวๆเพิ่นล่างอยู่พี่น้องตอนนี้กะล่างซอยกันเนาะ เฮากะสิเก็บเมื่อเพราะว่าเฮาเป็นคนเอามาเองพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ถ้วยบวงอิหยังก็มาแต่เฮือนเบิดเนาะมื้อเช้านี่ก็ได้มากับอ้ายพี่น้องรถจักรคันหนึ่งมานำกัน เพราะว่าย่านเพิ่นบ่มีแหละแบบแขกคนมาหั้นนะ แขกใกล้เฮือนเคียงเพิ่นเนาะย่านบ่มีแนวตักสู่เพิ่นกินหั้นนะก็เลยว่าคนมาแต่เฮือน บัดนี้เฮากะสิเก็บเมื่อหลังจากที่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วแหละ ตอนสวยพี่น้องอากาศก็แดดแล้วบัดนี้ แขกคนเมื่อแล้วเนาะสวยเลย เฮาก็สิมาถามไอ้สร้างเพิ่นว่าเป็นจังใดเนาะแม่ตู้นางเพิ่นก็อยู่เทิงพวกพี่น้องตอนนี้กะเอาจังใดกะไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะโดย ว่าติโตพี่น้องไอ้เปิดภาพมาอีกบาทนี้เนาะ ยังอยู่เฮือนแม่ตู้นางพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่า ขึ้นเฮือนใหม่เนาะขึ้นบ้านใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไผกะแยกย้ายกลับบ้านเบิดแล้วเนาะบ้านนี้เพราะว่าสวยแล้วพี่น้องเอ้ย เลยบุญบ้านนาเพิ่นมา กะ พอดีเฮาก็สิเก็บเครื่องเก็บของกลับบัดนี้เพราะว่า เครื่องของก็มีแต่เอามาแต่เฮือนเบิดเลยพี่น้องผู้ไอ้สร้างสบายดีเด้อ
เออจะไปดีไปดี
โอ้ <laughs> ผู้วงเพิ่นก็ยังบ่ทันเมื่อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
เพราะว่าเพิ่นอยู่ซอยกันเนาะ กินข้าวอิ่มเลยบ่
อิ่ม
เออผู้พี่น้องเอ้ยผูกแขนอีกเอาออกเด้อเงินน่ะจะได้เหี่ยคือแม่นางได้ <laughs> บ่เหี่ยบ่
อย่างเงี้ย
บ่เหี่ยเนาะ
ประกันรถ
อืมหับประกันว่าพี่น้องเอ้ย
กัน
โดย
เออมา
เพิ่นก็นั่งลิ้นอยู่กับพ่อเพิ่นนี่แหละเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันเมื่อเนาะ เพื่อนเพิ่นก็อาจจะอยู่ในเมือง อยู่ทางใดแถวเจ้าแถวในเมืองพู้นบ่
โอ้
หลัก8
โอ้อยู่หลัก8
ที่กิโลเมตรที่8นั่นแหละ
โดย
ทางหลังธนาคารนโยบาย
โอ้
อืม
เพิ่นก็มาแบบว่า
อืม
ร่วมยินดีนำเนาะ
เอา
พี่น้องเอ้ยเป็นอ้ายของป้านางบ่เจ้านะ
แม่นละ
เป็นอ้ายของแม่นางพี่น้องเอ้ย
อืม อ่า
พากันกินข้าวพี่น้องเอ้ยอิ่มเลย
ครับอิ่มแล้ว
<laughs> อิ่มเนาะ
อืม
บักหุ่งนะเอาโลดไอ้สร้างสิเอาให้เพิ่นบ่
เออเราอย่างไร
โดยเอาโลดบ่เป็นหยัง
เอาบัวเอาไปจะบอก
เอาโลด ฮึเฮาบ่ได้เอาเอาเลย
ให้มะลิ
ให้เอามือให้เพิ่นตำโลด
มะลิอยู่เรือน
เออเพิ่นมักกินเนาะ
เออ
เอาโลดเลยปลาทูก็ให้เพิ่นโลด
ยังชามตู้
โดย <laughs> ปันกันกินพี่น้องเอ้ย
ชามตู้เขา
อ่า
ทางอ้ายเพิ่นก็ได้
เอามะลิ
พอดี
ไว้
โดยเอาไปให้เพิ่นกินโลดเลย
ตอนนี้ก็ ชื่อกิน
เออโดยบ่ได้เอาเพิ่นมานำหลานกันเนาะ เพิ่นบ่ได้เอามานำ
เออ มาแต่เช้า
โดย มีอันนี้ก็แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแกงมาแต่เฮือนตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะพากันกินยังเหลือได้อยู่2ถ้วยได้แกงหน่อไม้บ่ให้เพิ่นบ่
เอาบอก
แกงหน่อไม้ก็ยังนะพ่อเอ้ย เอามาให้เพิ่นกินน้ำ ตักโลดอ้าย ปันกันเนาะ มันบ่แม่นของเหลือดอกเฮาตักออกต่างหาก
จอง จอง
เอาจองมาก็ได้ มีแต่หมักเผ็ดแป้งนัวหั่นแหละสิเอามือหมักแป้งนัวแพงช่วงนี้ <laughs> แป้งนัวแพง แกงหน่อไม้แห้งเปลืองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอขึ้นให้แม่ตู้นางเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องหลังจากที่ว่าขึ้นแล้วแหละ พามาเบิ่งผักขอกผักขวัญหน่อยก่อนเนาะ เพิ่นอาจจะอยู่ในแหละพี่น้องแม่ตู้นางเพิ่น
นี่นะนี่ นี่
เปิดภาพมาพี่น้องไอ้ทางในเพิ่นก็ได้
ตอนตัวไก่
ไก่ยังเพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันเอาออกไปเนาะ พาขวัญเล็กๆน้อยๆพี่น้องมันเป็นตู้นางสบายดีเด้อแม่ตู้นางเด้อ โอ้ <laughs> โดย
อันนี้ เอานี่แม่
เพิ่นไหว้พระขอกพระขวัญ
คืออันนี้คือผม
อันนี้ของเจ้าได้นี่
ยัง สองอัน ยังอีก
ยังอีกบ่บ่ครบบ่
สองอัน
เอออันนี้ของเจ้าเองอันนี้บ่พาเอาออกก็ได้เป็นของใหม่ที่ไปใส่ยัง
สี่อัน จะเข้าเอาออกได้วังหนึ่งค่ะแน่
อ๋อโดย
มันก็แจกแจง
เป็นถ้วยอัน
ถ้วยนี่แน่คือว่ามีแต่ใบเดียว
ถ้วย
คนชื่อมา
ลายดอกไม้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็คือคนละ
เป็นจังไดอันนี้เบิ่งแล้วบ่อันนี้ก็เพิ่นเอิ้นว่าหยัง
เบิ่งแล้วงามแล้ว
งามบ่ ต้มมาแต่เฮือนแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยไก่ขวัญ โตวากใหญ่ <laughs> ไว้กินพี่น้องไว้ซั่วแม่ตู้นางกะ
ยามันคนละสีกันเลย
เอาคนละสีบ่กับตัวนี้
คนละสีอันนี้
เอาไว้แล้วแหละนี่
ถ้วยอยู่ใส่บ่จัก
ของเจ้าเบิด
แม่น
ตอนสอนลง มันอยู่ในหันน่ะเป็นของเจ้าเบิดแหละ
เอามา เพิ่นเอามานะ
อืม งามเลยถั่วนะ แม่นอันนี้สิเป็นอีหยังข้าวสารเนาะพี่น้องเอ้ยแนว
เมื่อแล้วก็คิดว่า มันมา
ฮีตคองประเพณีลาวเนาะอันนี้มักไม้เก้าอย่างแม่ตู้นางเพิ่นอยากได้ก็เลยว่าสละซื้อไอ้พามีเพิ่นก็บ่มีดอกพี่น้องมีแต่เงินที่ว่าแม่เพิ่นให้ตอนนั้นหั้นแหละซื้อได้หลายอย่างอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นแสนพู้นใดนี่เป็นร้อยปลายบาทพู้น
มัน เรื่อง อันนี้แค่นี้เนาะ
เพิ่นว่าว่าเพิ่นอยากได้หึ แม่นแม่น มีไข่นำพี่น้องเอ้ยไข่ผูกแขน
คือว่าแพงอยู่เนาะแพงเนาะคำนั้น
แม่นแพงอยู่ได้
แต่เก่าแต่เก่า70
เออ มีหมอนมีมุ้งพี่น้องเอ้ยพวกหมอนผ้าห่มสามสี่ตู้ม <laughs> มาแรงไปตู้หน้าที่นอนไซมื้อแรงนะ
นอนในนี่แล้ว
เออคิดว่านอนนอกใช่ดอก <laughs> เออว่าไปซื่อ
ต้องไปชิดๆคน ไปชิดๆ
แต่ความเป็นจริงก็นอนอยู่ในแหล้วเนาะมันจังคัก
นอนได้แล
อื้
วว่า
มโดย ดีใจน้ำพี่น้องเอ้ย
เราอยากสอคอย
ได้นอนอยู่เฮือนใหม่แล้วบัดนี้
นาน่านะเราอยากสอ
อืมโดย
จ้าอันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้ โอ
อืม้
ยจะมาฉาดเนาะเขาเจ้าเห็ดก็ได้
โดย
เห็ดใหญ่ๆเนี่ยก็บ่ได้เนาะ
อันนี้ก็เป็น
พูดว่าเนาะ
ติบข้าวน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ เป็นผ้าขวัญน้อยๆงามๆเนาะ เฮ็ดซัมมี่พี่น้องพอดีงามแหละ
ว่า จะมีนะ มันเขาเห็ดก็ได้นะ
โดย
จะไม่ใช่เขา
กินอิ่มอยู่บ่ข้าวมื้อนี้แม่ตู้นางอิ่มบ่
อิ่ม
โอ้ดีแหละเนาะเจ้าก็ได้
คนเชียมืออื่นมาแล้วคอยสิ เก็บอันดำๆมันหันออกเขาคืออยากเขาหนำเขาเน่า
อ๋อ โดยเก็บออกก็ได้
เขาขายกับแบบนั้นแล้ว
อืม
เพื่อชิเมียนก็เฮือนก็ยังไม่ตอกอ่ะ
โดยคอยไว้
ให้ไปโดนมาไป เอาคนไปเฮือนหลังน่ะเบิด
อืมเด็กน้อยบ่ฮู้เนาะรักษาเอาหั้นแหละเรือนตัวเอง
เอาก็เอาแน่
<laughs> เงินก็เก็บไว้ดีๆได้บัดนี้นะอย่าเอาไว้คือเก่าได้
โอ้ย
จนว่าเพิ่นว่าใส่นมเหี่ยเฮ็ดแนวใด
เฮียละ เฮียข่อยนี่มักเฮียข่อยมักลง
อืม
มาที่ใช้อันนี้แล้ว มาถิ่มไว้อันนี้แล้วก็ดีแล้วเด้มาปาไว้แล้วจะไม่เสียใจ
อืม มีครกพร้อมพี่น้องเด้ครกใหม่เตาใหม่เนาะ
นายแล้วก็บ่มาเลย
อืม
นายขายบอกผัก
เออ
ขายอันนั้นก็ไป
บอกกันพี่น้องไอ้แถวนี้แหละพอได้เป็นวิธีฮีตคองเนาะแม่เนาะ
บอกอยู่มันเขาบ่มายา
เฮ็ดไปในเล็กน้อยๆแล้วแล้วก็แล้วหั้นแหละเฮ็ดจั่งใด
บ่มาแล้วบัดนี้เฮาก็บ่ซื้อน้ำก้อนซอยเขา
<laughs> อืม
แต่เก่าซื้อน้ำก้อนซอยเลยๆได้หาทงหกทง
อืม โดย
3,000เพิ่นนะ ยังหนา
ทางอ้ายเพิ่นก็ยังนั่งลิ้นอยู่นอกพี่น้องเอ้ย
น้ำถือ
โดย
มีเอาเชียงน้อยๆนะ
ถ้าร้อนก็ออกมานอกก่อนได้ไหมเด้อ
มันผู้หญิง
มันแดด อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ได้แม่นเด้อผู้หญิง
บ่แม่นเปิดพัดลมเนาะ
หนวดแล้วก็มี สิไปมุ่งผู้หญิงได้ไหน
เออ มันอันนั้นเนาะมันบ่อยู่อันนี้ก็ มันบ่มีแนวงัดงัด
เดี๋ยว
โอ้ <laughs> เออมันมีแนวอันนั้นอยู่เนาะ
นี่
มีไม้อยู่
นี่เยอะแล้วแต่
ตัวนั้นเป็นห้องไอ้สร้างอะเนาะ
แม่น
เออ
อันนี้เป็นห้องเป็นตัวนางคนละห้องสามสีนอน
บ่ย่านเอา
เออนะ
ว่ามันมีสองห้องพี่น้องขันซ้ำสิคักแล้วบัดนี้ไว้เครื่องกับซ้ำสิไว้เนาะกว้างอยู่นี่
นางไปใช้ละเมื่อกันเด้อ
เออแล้วเมื่อคอยเมื่อเด้อ
เออเออเอาลาก่อนนะ
โอ้ ลาก่อนโชคดี
โชคดี
โชคดีคือกัน
ร่ำรวยร่ำรวยเอาลาลูก
เพิ่นเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นลุงเพิ่นเนาะเพิ่นมาแต่ตลาดเพิ่นว่า พอดีเพิ่นเอาหน่อไม้เมื่อสู่ร้านเพิ่นกินกับแกงนั่นแหละ ไป
แล้วนะฮะ
ออกไปนอกก้อนฮอนกะ
ไปมา
สร้างเพิ่นก็ยังบ่ได้มาเนาะไผก็ถามหาอยู่ เพิ่นคาเวียกบ่จัก
ไอ้นางหล่าเขาบ่ได้มามัน
เวลาก็ว่าบ่สบายเจ็บหัวเพิ่นน่ะเนาะ จักเป็นแนวใดพี่น้องแต่ละคนก็
จัง
ไอ้สร้างนี่บ่ได้ใครเลยบ่ห้องนี่
ใช้นอน
มีหยังนี่ เออ เครื่องเนาะ
เรือน
เพิ่นอัดไว้มีแต่เครื่องเพิ่น
หลายอย่างนี่จะได้จัดแจงมาอยู่
อืม
มันอยู่มันนอนขึ้นเรื่องเลย กับแก้ไปจะไปนอนเลย
สิไปใช้แล้วบัดนี้
กิ้ง มาเอาหมวกส่ง
อืม เพิ่นเมื่อแล้วเนาะ พ่อเฒ่าเพิ่นมาร่วมงานนำพี่น้องเอ้ยมีแต่สิกลับเพิ่นก็สวยเลย มีแต่หมอแหละพี่น้องเก็บเมื่อหมอกับติดข้าวเนาะ เออ ล็อกไว้บ่ เออ มีกระแจนำเนาะ
หมอ อย่ามันหลง
อืม
ตัวเองให้คนมักหลง
กระแจใหม่ เพิ่นใส่เครื่องไว้พี่น้องเด้เพิ่นพับยกดีเนาะ ก็กว้างเติบเด้อนี่ เพิ่นสิจัดแจงใหม่อยู่เพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าเครื่องตั้งแต่อยู่เรือนลุ่มพู้นแหละ เพิ่นเอาขึ้นมาเทิง
แน่นๆ แน่น
ไม้พลอยแข็งคักแน่
เออคนไทย
อืม
สองสามก้อน
เลย
อ้อม
เอาไปเมื่อปลูกโลด <laughs> ว่าจังไคก็มีบัดนี้
เห็นบ่หมด
อ้าว
เอ๊ะปลาในเตียงเห็นบนเตียง
เพิ่นเอามาให้แล้ว
แดดไหม
โดย
แดดแดด
<laughs> ยังได้เมื่อยบ่
บ่ได้มา
อามี อามีแล้วมันลืมมันบอกคาย
บ่ยังสิมาอยู่รถขี่รถมานำกันเพิ่นออกไปเวียก
บอก
อืม
เพิ่นมาแต่เช้าพู้นได้พี่น้องอันนี้ก็เพิ่นมาช่วยเวียกเนาะ
สบายดี
เจ้าเพิ่นบ่
<laughs> ผู้วงก็มาพี่น้องพอดีช่วยกันล้างถ้วยแล้วก็แล้วบัดนี้เฮ็ดงานน้อยๆเนาะ แล้วไวก็บ่เมื่อยอีก ไอ้โทงเพิ่นก็เมื่อแล้วพี่น้องเหมือนไปหาอันเฮ็ดเวียกเพิ่นน่ะบ่ สิพากันไปไสมื้อนี้
ยังบ่ฮู้
เออ ว่านนี่ก็ไปขุดจิหล่อได้น้อยหนึง เอออยู่ๆเนาะ <laughs> อยู่
ข้อยอยากไปอยู่เด้ไปคือจิละ
สิขุดจิหล่อกับหม้องเก่านะคือสิบ่อันนั้นแหละเนาะเฮ้ยเนาะ มันแบบบ่อยากมีควายหั้นนะ
อืม
หาหม้องใหม่เด้อสิไปนำ
ต้องหา เขายังบ่ฮู้คือกันเขายัง
แถวนี้มันบ่อยากมีแหละฝนตกเนาะพี่น้องมันเลยแบบยังบ่ทันควาดควาย
อืม
จักสิไปทางใด
ขดควยบ่ทัน
อืม โอ้เพิ่นเมื่อแล้วทางนั้นก็ รถเพิ่นก็คักอันนี้พี่น้องเอ้ยพู้เสียงดังเนาะฟังชัด <laughs> เป็นอ้ายของป้านางพี่น้องเป็นอ้ายของแม่ตู้นางนี่แหละ ก็บ่ฮู้ว่าอ้ายทางใดเนาะเราก็บ่รู้จักเพิ่นปานใดเห็นแต่เพิ่นมา
จะไปซื้อน้ำเย็นไม่กินเลยไป เมื่อยแห้งเลยเดี๋ยว
ใส่ไปถือน้ำเย็นแล้วบ่
อ่ะ
อยากกินน้ำเย็นบ่
อ่ะเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้
รถเพิ่นอ้ายเราเอาไปเลย สิไปซื้อน้ำปั่นนะบ่
นี่นะ คอย
เออสิไปซื้อน้ำปั่นเลยบ่
คอยยังบ่ได้ไปดอกเลย
อยากกินน้ำเย็นนะเมื่อยบ่เป็นจั่งใด
คอยถามไปพร้อมเจ้า
เมื่อยแล้ววิ่งหัวเลย
เอ้าก็ว่าอย่าเข้าไปนอนไปนั่งอยู่ในมันก็วินเลย เป็นจั่งใดล่ะตอนนี้นะ
ห้องบริกินหยังเลยอ่ะ
บ่ได้กินหยังบ่ ใช่ว่ากินข้าวเลย
ลูกไปกับลูกไม่กินกินอยู่เขาแต่ว่าไม่ได้เคยกินอันนั้นแหละ
มันเมื่อยบ่
เมื่อย
เออเพิ่นเคยกินกาแฟแล้วบ่ได้กิน อยากกินน้ำเย็นบ่ เออ ซื้อน้ำเย็นก่อนแล้วซะเนาะ
เชื่อก่อนก็ได้
บ่ไหวแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยกี้นี้ยังนั่งอยู่ดีๆอยู่
เมื่อยได้บางงานจะโล่นตูมเลยอยากว่าสักโลดเมื่อยเลย
เมื่อยบ่ ขึ้นเรือนใหม่เพิ่นเมื่อยบัดนี้เนาะ
ที่เขาบ่ได้ว่าชิบคำดอก
อืมกินข้าวหน่อยหนึ่ง
บ่อยาก มันเป็นอะไรบ่จัก
เป็นจั่งใดเนาะตื่นเต้นบ่จักได้ขึ้นเรือนใหม่เลย
เมื่อย
อิหยังก็ครอบให้เบิดเลยได้ <laughs> กินขนมหั้นแหละกินขนมใส่ แล้วก็พักผ่อนบ่ฟ้าวเฮ็ดเวียกนะ มันก็แป้นอยู่แถวนี้ก็บัดแล้วจั่งเก็บก็ได้ดอก อิหยังก็คนมาพี่น้องเอ้ยแต่เรือนย้านเพิ่นบ่มีเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีอยู่หั้กย้านบ่ครบหั้นนะ มีแต่ว่าเวลาอันนั้น ถ้วยบ่วงก็มีแต่หากะซื้อมาหั้นแหละ
ถ้วยจะบ่ น้อยเดียว
อืม ย้านบ่พอกันกินดอกเพิ่นปะไว้ตารางเบิดเลย
เพิ่นว่า
อันแบบเครื่องมันก็บ่ใหม่แน่หั้นนะเครื่องเก่า
คันผู้ใดเขาย้ายเฮือนบอกว่าไม่เท่าเอาแม่
อืม
หมออันเด้ นี่
อืม
หมออยู่เทิงนี่ เอาไม่เท่าเขาหายาก
แบบก็จะเอาให้เนาะ
เอาก็เอามาไว้ต้มกินใจเย็น
แม่นแล้ว โอ้สร้างมันกะ มานั่งเศร้าเมื่อยพี่น้องเอ้ยนั่งคนละแจกับแม่ ว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้เนาะได้ไปอยู่บ่อ้ายมื้อนี้
ไปเนี่ยเพราะว่าคันว่าบ่
เอ อ
ไปแต่คันว่าไปเนาะบ่ได้เฮ็ดเวียกก็ต้องได้ไปให้เพิ่นเห็นหน้าก่อน
อืม แบบว่าหม้องเฮ็ดเวียกกับเพิ่นฮู้อยู่ติว่ามื้อนี้ขึ้นเฮือนใหม่น่ะ
เพราะว่า รู้แต่ว่า
อ๋อ
เราต้องไปบอกเพิ่นตื่มหากงั้นแล้วมันแบบว่า
อ๋อ
เฮามันบ่ได้อยู่ในโครงการเขาใด
โดย
มันบ่ได้
มีแต่ว่าเฮาก็ไปบอกเพิ่นตื่มเนาะ
โดย
ว่านั่นเฮาคาเวียกจั่งซั้นจั่งซี้หั้นแหละ
โดย
มื้อนี้เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่แล้วเพิ่นก็ไปพี่น้องเอ้ยแล้วเวียกแหละ
แม่น
มีแต่ว่าดีใจนำหั้นแหละอ้ายเอ้ยเนาะ
โดย
มีแต่ว่ารักษาเอาแล้วบาดนี้
<laughs>
<laughs> เฮ็ดจั่งใด อยู่สองคนมีนอนคนละห้องบาดนี้พี่น้องพุ เฮือนกันได้ส่ำสิอยู่ส่ำนี้กะ ดีใจนำสุดๆแหละ มื้อนี้ก็ได้มาร่วมงานนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าซอยเวียกซอยงานแล้วเนาะ เป็นจั่งใดอ้ายความรู้สึกมื้อนี้
ความรู้สึกเนี่ยก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจหลาย
เออ แบบว่าเฮาก็
ว่าเรื่องเรือนแล้วก็ดินนี่แหละก็ สุดที่ดีใจ
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ทั้ง ป้าทั้งลุงเพิ่นช่วยเนาะ
โดยโดย
ทั้งเงินมาจากต่างประเทศก็
โดย
เพิ่นช่วยเหลือมาก็แฮ่งดีใจ
อืมโดย
นำเพิ่น
แม่นแหละ
แล้วก็ บัดนี้แล้วก็มีแต่ที่ว่าแนวนี้เนาะ ทาง ลูกเองนี่เองเนาะหรือว่าหลานเอง
โดย โดย
หรือว่าคืออัน ไอ้เพชร ไอ้วิ่งเนาะ
อืม โดย
ก็เขาก็ขออวยพรให้ เบิด ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ทั้งไอ้วิ่งกับไอ้เพชร
โดย
ขออวยพรให้สุขภาพเข้มแข็ง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังที่ปรารถนา
โดย
คันว่าเฮ็ดราชการเนาะ
โดยโดย
ก็ขอให้เงินดำเงินเดือน ขึ้น
โดย
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆปีนี้นั่น
โดย
คือปีนี้ล้านกีบ
โดย
ยกตัวอย่างเงินลาวเนาะ
แม่นแม่นโดย
ปีหน้าปีฮื้อกัน เลื่อนๆขึ้นไป
โดย
จากล้าน2ล้าน3ล้าน4ล้าน เรื่อยขึ้นไปเรื่อยๆ
โดย
สาธุใจหลายๆ
โดย สาธุเนาะก็ดีใจนำหั้นแหละเฮ็ดแนวใดเพิ่นช่วยมาเพิ่นก็อีต้นสงสารหั้นแหละเนาะเฮาก็มีแต่สร้างต่อบัดนี้ก็
แม่น
อยู่ไปหั้นแหละเลี้ยงเจ้าของแต่ละมื้อ
โดย โดย
หากินหาอยู่พี่น้องเอ้ยคนเฮาก็ แม่เพิ่นก็หาแนวหนึ่งเนาะลูกเพิ่นก็หาแนวหนึ่ง แล้วแหละบัดนี้ มีแต่ทำความสะอาดเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วเนาะตื่นแต่เช้าๆพู้น
โดย
ทางอ้ายเพิ่นก็จักหน่อยเพิ่นก็สิไปเฮ็ดเวียกเพิ่นพี่น้องเอ้ยสวยเลย กินข้าวกินน้ำพุปลาทูกันเนาะยังอยู่ตัวหนาอยู่ได้นี่ <laughs> กินกิน อิ่มเลย แมลงก็นอนฟันเอาเลขเด้อแมลงเด้อ <laughs> นอนนอกหรือนอนในแมลงนี่
เลย ง่ายแหละ
นอนในบ่เออนอนในคือกันเนาะ <laughs> เพราะว่าได้เฮือนใหม่แหละพี่น้องเอ้ยซ้ำสินอนแล้วบัดนี้
นอนนอก แม่น
ฮ้อนก็ไข่ปองเอี่ยมออกเนาะ
เลย
ปองเอี่ยมก็มี เตียงก็มีพี่น้องเอ้ยมักบ่ได้ก็นอนแบบนั้น <laughs> ถ้ายังให้เย็นก็นอนอยู่นอกเนาะแต่ว่าขังเอาหั่นแหละ
เลย
ทางแม่นางเพิ่นว่าสินอนอยู่ในได้เพิ่นว่า เครื่องของก็เอาขึ้นเทิงเบิดแหละ หมู่คู่อันที่ว่าเพิ่นมาน่ะเป็นลุงบ่หรือว่าจั่งใดเฮ็ดเวียกนำกันบ่
เฮ็ดเวียกนำกัน ผู้
โดยโดย
ชุงๆผู้ชุงๆขี่รถเว็บไทยสิผ้า นับถือ
โดย
เฮ็ดเวียกนำกันแล้วนับถือเป็นบ่าว
เออ
และผู้นั้น ตะพันนี่ก็แบบ ก็ไปแบบเราก็แตกตามภาษาเรา
แบบว่าเรื่องกันเนาะเฮาเฮ็ดเวียกแบบนี้แหละมันก็มีหมู่หลายหั้นแหละเฮาไปเรื่อยๆมีแต่ว่าเรื่องกันเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ยไกลส่ำใดก็ได้
เรื่องกัน แม่น มา <laughs>
มาแหละเฮาบอกคนบ่หลายเนาะเฮาก็
บอกบ่หลาย
แนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยหลายอย่าง บอกหลายคนหลายก็บ่กุ้มเพิ่น <laughs> ซอยกันเนาะ ตำบักหุ่งมื้อนี้มีตำบักหุ่งปิ้งปลาทูแกงหน่อไม้ พวกเขาเว้าแล้วก็ทางอ้ายสร้างเพิ่นกิน <laughs> แซ่บๆ เพิ่นก็สิได้ไปหาเฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้สวยแล้ว เฮาก็สิเก็บเครื่องของเมื่อพี่น้องจะหน่อยก็มีถ้วยหม้อเนาะพวกมาทำกันกับอ้ายสองคน ล้างเลยมีแต่สิเอาเมื่อไว้ล้างต่ออยู่เฮือนพู้นแหละเนาะ เอาจังใดก็ดีใจนำเด้ออ้ายเด้อเนาะเอาให้อ้ายไปหาเฮ็ดเวียกซะสบายดีเด้อ
เลยเลยเลย ดีสบายดี
โดย แล้วแล้วพี่น้องไอ้บาดนี้กันเนาะดีใจนำเพิ่น ขึ้นเฮือนขึ้นซานแล้วเรียบร้อย ไผก็กลับเมื่อเลย มีน้องลาตีนี่แหละอยู่ <laughs> ไว้เครื่องของตัวเองเก็บมาหลายอย่างน้องเพื่อสิแล้วเนาะเอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจบุญใจดีที่ว่าติดตามรับชมคลิปและก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยเอาคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี